ประวัติความเป็นมาของนางศุภลักษณ์ ภัทรนาวิก นางศุภลักษณ์ ภัทรนาวิกชื่อเดิม ตวนเกิดวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งค่ำเดือนปีมะแมตรงกับวันที่สองกรกฎาคมพศ สองสี่หกสอง ณ บ้านเหนือวัดทองธรรมชาติ อำเภอคลองสานฝั่งธนบุรีบิดาชื่อนายกลั่น ภัทรนาวิก ซึ่งเป็นบุตรพระยาภักดีภัทรากร จ่องภัทรนาวิก มารดาชื่อลำไยเป็นชาวพระนครศรีอยุธยานางศุภลักษณ์ ภัทรนาวิก มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคนหม่อมครูต่วนมีความสนใจในด้านละครและเข้ารับการฝึกหัด ตั้งแต่อายุขวบฝึกหัด เป็นตัวนางโดยรับการฝึกหัด จากหม่อมวันมารดาของพระยาชิดชลธาร หมอ ลอ เวชกุญชร หม่อมครูต่วนมีความพยายามในการฝึกฝน จนสามารถแสดงเป็นตัวนางได้อย่างดี เป็นที่เมตตาปราณีของท่านเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์มาก ต่อมาเมื่ออายุ สิบหก ปีก็ได้เป็นหม่อมของท่านเจ้าพระยาเทเวศวิงนางรจนา ชีวิตราชการของหม่อมครูต่วนเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่ศิลปะการแสดงยังคงอยู่ในความอุปถัมภ์ของราชสำนัก และมีบทบาทสำคัญในพระราชพิธีและงานสำคัญต่าง ฮ่าฮ่าสมัยรัชกาลที่เจ็ดท่านได้เข้ามามีบทบาทในกองมหรสพ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลและส่งเสริมศิลปะการแสดงในพระบรมราชูปถัมภ์บทบาทสำคัญในขณะนั้น คือการเป็นผู้ฝึกหัดละครดึกดำบรรพ์ตัวนางแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในบทบาทตัวนางมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย การพักราชการชั่วคราวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และมีการยุบกระทรวงวังส่งผลให้หม่อมครูต่วนต้องออกจากราชการชั่วคราวในช่วงเวลานั้น ผลงานและเกียรติคุณรับบทนางสีดาในการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ รับทนางศุภลักษณ์ ในการแสดงละคร เรื่องอุณรุตรับบทนางรจนาในการแสดงละครนอกเรื่องสังทองตอนเลือกคู่และหาปลาประดิษฐ์ท่ารำการแสดงชุดฉุยฉายหน้าดุริยางค์ร่วมกันประดิษฐ์ท่าเชื่อมรำแม่บทใหญ่ จากหนังสือตำราฟ้อนรำของสมเด็จกำลงราชานุภาพขึ้นเป็นครั้งแรกในการแสดงละครเรื่องสุริยคุปต์ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของหลวงวิจิตรวาทการและใช้เป็นแบบเรียนนาฏศิลป์ไทยมาจนถึงปัจจุบันร่วมประดิษฐ์ท่ารำการแสดงชุดรำเชิดชิงออกเชิดจีนรวมกับคุณครูละมุน ยมคุปและผลงานอื่นๆอีกมากมาย วาระสุดท้ายของนางศุภลักษณ์ ภัทรนาวิกหม่อมครูต่วนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนายแพทย์ส สองสี่เก้าเก้าสิริรวมอายุได้เจ็ดสิบสามปีเดือนหนึ่ง วัน